แฟนๆ Coreball Cafe ครับเอาวันนี้พูดถึงเรื่องราวของนักเตะคนหนึ่งหน่อยครับ อ็องตวน เซเมนโย่นะครับ ตัวรุกคนสำคัญชาวกาน่าครับ ของทีมบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็ถือว่าเนื้อหอมมากๆนะฮะ มีข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเกือบทุกทีมนะฮะ ยกเว้นอาร์เซนอลทีมเดียว ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล แมนยู แมนซิตี้ เชลซี หรือแม้แต่ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ตามนะครับ จนทางด้านของอันโดนี อีลาโอล่าครับ ผู้จัดการทีมของบอร์นมัธครับ ยอมรับครับว่าคงจะรั้งเอาไว้ไม่อยู่นะอืมซึ่งเมื่อคืนนี้เราทราบกันแล้วนะ ว่าทีมที่อ็องตวน เซเมนโย่สนใจจะย้ายไปอยู่ด้วยครับ ก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองฮะแหมก่อนหน้านั้นสเปอร์กับเชลซีครับ เหมือนนกรู้ฮะถอนตัวออกไปแล้ว ทั้งโทมัสแฟรงค์ทั้งมาเลสการวมทั้งลิเวอร์พูลด้วยนะฮะอืมเสร็จครับแบบนี้เซเมนโยก็จะไปร่วมงานกับเป๊ปกวาดิโอล่านะฮะ และคาดว่าจะเป็นเดือนมกราคมนี้เลยครับ ตามค่าฉีกสัญญา หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ เซเมนโยตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี เดี๋ยววันที่ เจ็ด มกราคมฮะเขาจะอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ ก็ย้ายมาอยู่กับบอร์นมัธตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ มาจากบริสตอลซิตี้ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั่นเองครับ สูงก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรนะ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับบอร์นมัธไปทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด เกม จะร้อยเกมละ ก็ทำประตูได้ถึง ยี่สิบแปด ลูกนะครับ ในฤดูกาลนี้ลงรับใช้เดอะเชอร์รี่นะฉายาของบอร์นมัธนี่นะครับ ไปทั้งหมด สิบหก นัดในทุกรายการครับทำได้ แปด ประตู แล้วก็อีก สาม แอสซิสต์นะฮะ มีผลต่อเกมรุกของบอร์นมัธอย่างรุนแรงเลยครับ ซึ่งมีรายงานที่เชื่อถือได้นะครับ ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่สเปอร์เชลซีถอนตัวและลิเวอร์พูลก็เงียบไปเนี่ยนะฮะมีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นครับ ที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะฮะตัวแทนสโมสรฮะไปคุยกับตัวแทนของเซเมนโยครับ และก็อย่างที่ทราบกันที่น้าแมวบอกไปครับว่าคือตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาเลือกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ และตอนนี้แมนซิตี้ครับเดินเดินหน้าแบบเต็มตัวเลยครับ จะเอาให้ได้ในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งตามเงื่อนไขในสัญญาที่เซเมนโยเซ็นเอาไว้นะครับ พอถึงวันที่หนึ่งมกราคมปุ๊บเนี่ยฮะมีเวลาจนถึงวันที่ สิบ มกรานะครับ ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะจัดการเรื่องสัญญาให้เสร็จด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่าถ้าจะรอไปจนซัมเมอร์ค่าตัวก็จะลดลงมาอีกนะฮะ แต่เหมือนกับแมนซิตี้จะใจร้อนนะ เอาให้ได้ในเดือนมกราคมนี้เลยครับ ซึ่ง มุมมองของผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะฮะอ่านว่าจากสถานการณ์การเงินของบอร์นมัธแล้วฮะดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากครับ เรียบร้อยนะฮะเซเมนโยไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่เหลือกินแห้วโอ้โหสเปอร์ของน้องแมวทำท่าจะเป็นม้ามืดสุดท้ายแม่งเป็นหน้ามืดโอ้ลบกับใครแพ้เขาตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอเซ่กิฟส์ไว้ เละเทะ จะเอาเซเมนโยก็เรียบร้อยแพ้เขาตลอดอ่ะ ฟุตบอลในวันนี้ในเรื่องของแอฟริกา Cup of Nations มีสี่คู่แต่ได้มามองสามคู่นี้นะฮะมองว่าแอลจีเรียครับจะชนะซูดาน ในคู่สี่ทุ่มนะฮะคู่เที่ยงคืนครึ่งครับโมซัมบิกฮะเต็มที่เลยฮะแพ้ไอวอรี่โคสแค่ลูกเดียวนั่นหมายว่าไอวอรี่โคสยิงไม่ทะลุชี้ที่บอลเป็นรองอย่างโมซัมบิกนะครับ และ กาบองฮะเล่นกับแคเมรูนเอาแคเมรูนได้เปรียบนะฮะ ศูนย์จุดสองห้า นั่นหมายมองว่ากาบองยันอยู่ครับ บอลที่ได้เปรียบตัวหนึ่งนะฮะก็คือแอลจีเรีย บอลที่เป็นรองสองตัวครับโมซัมบิกกับทีมชาติกาบองครับผม